ตอนนี้น้องเรนเดียร์ก็กลับมาจากตลาดนะครับ ก็มาเตรียมทำไอ้สังขยาใบเตยนะครับ เอาไว้ขายในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ดูนะครับ ตอนนี้น้องเรนเดียร์กำลังทำอยู่นะครับ สังขยาใบเตยนะครับ เตรียมมาไว้ขายในวันพรุ่งนี้นะครับ ดูนะครับ สีสวยสดใส น่ากินมากนะครับ กลิ่นหอมมากเลยใช่ป่ะน้องเรนเดียร์ ดูหน้าคนทำหน่อยครับ <laughs> เอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ขายพรุ่งนี้นะครับ นี่ใกล้เสร็จแล้ว วันนี้น้องเรนเดียร์ทำสองหม้อนะครับ นี่นะครับ เตรียมมาไว้ขายในวันพรุ่งนี้ครับ สังขยาใบเตยนี่อร่อยมากนะครับ ถ้าใครที่ไม่เคยทานก็ลองมา ทานดูนะครับ ลองมาทานดูอร่อยจริงๆนะครับ อ่าน้องเรนเดียร์ บ๊ายบายครับลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้พอตอนเช้าพ่อก็ได้เตรียมเอาเอาออกไปขาย อร่อยจริงๆนะครับ สังขยาใบเตย <laughs> ฝีมือน้องเรนเดียร์นะครับทำเอง ดูหน้าคนทำก่อน นี่ <laughs> คนเก่งของพ่อ ขนมปังนางฟ้ากาแฟนมสดน้องเรนเดียร์